การออมเงินเพื่อวัยเกษียณนะครับเป็นสิ่งที่เราต้องตระหนักให้ความสำคัญเยอะมากๆเลย เพราะเราจะมีชีวิตในวัยเกษียณนี้นะครับประมาณ1 ใน 3 ของชีวิตเราทั้งชีวิตเลย ทีนี้เมื่อ1 ใน 3 ของชีวิตเราทั้งชีวิตนะครับเราต้องเตรียมเงินให้มันมากพอใช้อย่างน้อยก็ต้อง20หรือ30ปี การเตรียมเงินเพื่อเกษียณอายุนะครับตัวหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำมากๆเลยก็คือตัว RMF หรือกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพ แต่หลายคนนะครับเชื่อไหมครับกลับไม่ค่อยอยากจะลงทุนในกองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพเพราะติดที่เงื่อนไขต้องลงทุนใน RMF เนี่ยครับอายุ 55 และต้องถือครอง RMF เนี่ยอย่างน้อย 5 ปี เพราะบทลงโทษจะมีไว้นะครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราผิดเงื่อนไข 5 ปีเราจะต้องคืนภาษีที่เราได้รับลดหย่อนเนี่ยคืนให้กับสรรพากร กำไรที่ได้ต้องเสียภาษีด้วย นะครับทีนี้ผมอยากจะมาพูดถึงตัวนี้ล่ะ ตัวเงื่อนไขที่เป็นบทลงโทษที่แรงที่สุดของ RMF ตัวนี้ล่ะ ว่าทำไมพวกเราถึงควรลงทุนใน RMF ผมจะยกตัวอย่างนี้นะครับสมมติว่าผมเองอยู่บนฐานภาษี 20% นะครับถ้าวันนี้ผมซื้อ RMF ไปเลย 100,000 บาท ผมจะทวงภาษีคืนจากสรรพากรได้ 20% ของ 100,000 บาท คือ 20,000 บาท แต่ถ้าผมไม่ซื้อ RMF เลยนะ 20,000 บาทนี้จะอยู่ที่กรมสรรพากรละ ทีเมื่อผมซื้อไปปุ๊บนะครับ 100,000 บาทผมทวงภาษีคืนได้ 20,000 บาท เกิดปีหน้านะครับผมขายคืน RMF ตอนที่ขายคืน RMF นะครับ 100,000 บาทผมบังเอิญผมได้กำไรมาอีก 30,000 เป็น 130,000 บทลงโทษทางภาษีมีอะไรบ้าง บทลงโทษทางภาษีนะครับอันที่หนึ่งเลยผมต้องคืนภาษี 20,000 บาทนี้ให้กับสรรพากรบทลงโทษแบบนี้เลยก็คือสรรพากร ให้ผมยืมเงินใช้ 20,000 บาทอันที่สองกำไรที่ผมได้มา 30,000 สรรพากรบอกโดนภาษี 20% โดนก็โดนนะครับผมก็เสียภาษีบนฐานรายได้ผม 20% นั่นแหละ 30,000 เสียไป 20% คือ 6,000 บาท ผมยังมีเงินเหลืออยู่อีก 24,000 บาท ถ้าผมไม่ซื้อ RMF ผมจะมีไหมครับ 24,000 บาทตรงนี้ เพราะฉะนั้นอยากจะแนะนำนะครับในเรื่องของ RMF นอกจากมีความจำเป็นที่จะต้องออมเงินเพื่อใช้ตอนเกษียณอายุแล้ว บทลงโทษทางภาษีนะครับยังเอื้อกับการออมมาก คือพูดง่ายๆว่าต่อให้เราไม่แน่ใจว่าสามารถออมได้จนถึงอายุ 55 และ 5 ปี ผมก็อยากจะแนะนำให้เราออม แต่ถ้าดีที่สุดเลยนะครับ ออมให้ได้จนถึงอายุ 55 และ 5 ปี เพื่ออะไรเพื่อประโยชน์ทางภาษีที่สูงสุดคือเราไม่ต้องคืนภาษีให้สรรพากรผลตอบแทนที่ได้ไม่ต้องเสียภาษีและเรายังมีเงินเก็บเพื่อใช้ยามเกษียณอีกด้วยครับ